กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่ากสอนะคะเป็นหน่วยงานที่มีความใกล้ชิดกับผู้ประกอบการกลุ่ม SME นะคะล่าสุดก็ขานรับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยการจัดสรรงบประมาณประมาณ100ล้านบาทผลักดันให้ SME ไทยในประเทศที่มีประมาณ2,700,000 รายก้าวสู่ดิจิทัล SME ค่ะ
ค่ะ 5 ธุรกิจนะคะที่จะได้รับการสนับสนุนในครอบคลุมหลายกลุ่มนะคะ หลักๆเป็น SME หน้าใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นใช้ IT อยู่แล้ว หรือว่าอยากจะใช้ IT นะคะรวมไปถึงกลุ่มที่เป็นกลุ่ม OTOP อย่างเงี้ยก็อยากจะให้มีการทำ e-commerce มากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ค่ะเป็นการตอบสนองนโยบายเรื่องของยุคดิจิทัลนี้นะคะ และแน่นอนค่ะว่านโยบายนี้จะช่วยทำให้ภาคผู้ประกอบการนะคะ สามารถลดต้นทุนได้ค่ะ รวมไปถึงการขยายตลาดค่ะ โครงการที่จะถูกขับเคลื่อนในแผนดังกล่าวนะคะมี 5 ด้านค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือการสร้างผู้ประกอบการใหม่ด้านดิจิทัล ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ คือการสร้างผู้ประกอบการใหม่ด้าน IT กับการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการใหม่นำ IT ไปใช้ในการเริ่มธุรกิจนะคะ โดยการสร้างผู้ประกอบการใหม่ด้าน IT กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ผลิตแอปพลิเคชันค่ะ เกมส์ต่างๆ บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ผู้ผลิตซอฟต์แวร์ ผู้ทำเว็บไซต์ ผู้รับจ้างผลิตแอนิเมชันและกราฟิกดีไซน์นะคะ ซึ่งกสอตั้งเป้าหมายจำนวน 500 คนภายใต้งบประมาณ 11 ล้านบาทค่ะ ส่วนการส่งเสริมผู้ประกอบการใหม่นำไอทีไปใช้ในการเริ่มธุรกิจตั้งเป้าหมายจำนวน 1,000 คนนะคะ ใช้งบประมาณ 22 ล้านบาท ทั้งนี้การสร้างผู้ประกอบการใหม่ด้านดิจิทัลใช้งบประมาณเป็นสัดส่วนมากที่สุดใน 5 กลุ่มค่ะ คือร้อยละ 32.85 กลุ่มที่ 2 นะคะก็คือ SME อัจฉริยะค่ะ เป็นการนำ IT มาใช้ในธุรกิจ เช่นการบริหารการผลิต การสต็อกสินค้า แล้วก็การขยายตลาดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้ก็จะให้ทุนสมทบจ้างที่ปรึกษาปรับปรุงธุรกิจโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยนะคะ ซึ่งตั้งเป้าไว้ที่ 480 กิจการด้วยงบประมาณ 28 ล้านบาทค่ะ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 27.87 กลุ่มที่ 3 นะคะดิจิทัลเพื่อวิสาหกิจชุมชนหรือว่า OTOP นี่แหละค่ะ นั่นก็คือจะส่งเสริมให้กลุ่มผู้ผลิตสินค้า OTOP ทำการตลาดโดยใช้สื่อมัลติมีเดีย แล้วก็เครือข่ายสังคมออนไลน์หรือว่าอีคอมเมิร์ซค่ะ ทั้งนี้วางเป้าหมายที่ 70 รายจากงบประมาณ 3 ล้านบาท หรือว่าร้อยละ 2.99 ของงบประมาณทั้งหมดค่ะ กลุ่มที่ 4 นะคะก็คือสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยดิจิทัลนะคะจะเน้นการสร้างสังคมเครือข่ายของ SME ให้มีความรู้ด้าน IT และการดำเนินธุรกิจโดยใช้ประโยชน์จากสื่อดิจิทัลค่ะ ซึ่งเป้าหมายนั้นต้องการให้มีเครือข่ายสมาชิกอย่างน้อย 1,000 คนนะคะงบประมาณที่ใช้อยู่ที่ 8 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 7.96 ค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะที่ปรึกษาธุรกิจโลกไซเบอร์มุ่งพัฒนาที่ปรึกษาด้าน IT และค่ะภายใต้หลักสูตรของกสอ.กลุ่มนี้ใช้งบประมาณ3ล้านบาทนะคะเพื่อให้ได้ผลผลิต60คนซึ่งก็คาดหวังว่าจะให้มีผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซการทำตลาดออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียด้วยค่ะ นอกจากการส่งเสริมผู้ประกอบการแล้วนะคะกสอ.ก็ยังมีแผนปรับปรุงระบบเครือข่ายแล้วก็ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เพื่อรองรับโครงการต่างๆซึ่งจะใช้งบประมาณกว่า25ล้านบาทค่ะ นายอาทิตย์วุฒิคโรนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ระบุว่า SME ไทยส่วนใหญ่ยังไม่สามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็การสื่อสารหรือว่า ICT มาใช้ในธุรกิจได้ค่ะเนื่องจากขาดความเข้าใจแล้วก็ทักษะการใช้ประโยชน์ซึ่งการขับเคลื่อน SME ครั้งนี้นะคะกสอ.ก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆค่ะอย่างเช่นสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติรวมถึงสถาบันการศึกษาค่ะซึ่งก็คาดว่าจะช่วย SME ไทยเข้าสู่การประกอบธุรกิจได้ง่ายขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีร้านค้าการทำธุรกิจข้ามแดนมีปริมาณมูลค่าสูงขึ้นด้วยนะคะรวมไปถึงการต่อยอดการผลิตและออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะ นโยบายเหล่านี้นะคะก็คาดว่าจะส่งผลให้เกิดการทำงานลักษณะใหม่ๆขึ้นเนื่องจากรูปแบบธุรกิจบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะมีการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็บริหารจัดการได้อย่างรวดเร็ว สำหรับปีงบประมาณ 2558 นี้นะคะกสอ.ก็ได้รับการจัดสรร 1,266 ล้านบาทค่ะโดย64%นะคะเป็นงบประมาณที่จะใช้ในการส่งเสริม SME แล้วก็ OTOP คิดเป็นมูลค่าก็คือ 807 ล้านบาทนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวันนี้เราจะไปดูเรื่องของต่างประเทศกันบ้างค่ะหลังจากที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะซึ่งเป็นพ่อมดการเงินค่ะได้ออกมาระบุว่าการลงทุนในเทสโก้นั้นนะคะถือเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งตั้งแต่ทำการลงทุนมาเลยนะคะอย่างที่เห็นค่ะสื่อต่างประเทศมีการเล่นข่าวนี้นะคะซึ่งข่าวนี้ค่ะล่าสุดตอนนี้แล้วนะคะก็คือว่าทางด้านผู้บริหารของ Tesco Lotus นะคะประธานค่ะก็คือคุณริชาร์ด บรอดเบนนะคะก็ได้ออกมาระบุแล้วนะคะว่าเตรียมที่จะหลีกทางนะคะให้กับผู้บริหารคนใหม่ค่ะซึ่งเงื่อนไขก็คือว่าจะให้ทางด้านของ CEO นะคะเดฟ เลวิสค่ะมีการวางนะคะแผนทางธุรกิจนะคะอย่างน้อยก็คือในปีหน้านะคะซึ่งล่าสุดนะคะบอกว่า ประการสำคัญเลยที่จะทำให้เทสโก้เนี่ยฟื้นความเชื่อมั่นได้นะคะแน่นอนว่าจะต้องมีการเพิ่มยอดขายหรือว่าทวงตำแหน่งนะคะในอังกฤษกลับคืนมาให้ได้นะคะรวมไปถึงการสร้างความแข็งแกร่งของธุรกิจในเรื่องของงบดุลนะคะและแน่นอนค่ะต้องมีความโปร่งใสด้วยเป็นเรื่องซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่พูดคุยกันมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ Daily Mail เองนะคะก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันจะเห็นได้ว่ากราฟนะคะที่เห็นบนจอด้านนี้นะคะเป็นการพูดถึงยอดขายนะคะของ Tesco ในภูมิภาคต่างๆค่ะไทยนะคะเป็นภูมิภาคหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่มีการลดลงด้วยนะคะ ซึ่งก็จะรวมถึงอาเซียนนี่แหละค่ะก็คือมีมาเลเซียแล้วก็เกาหลีใต้นะคะแล้วก็ประเทศยุโรปอีกหลาย ๆ แห่งค่ะ แต่ว่ามีตุรกีฮังการีแล้วก็สาธารณรัฐเช็กนะคะที่มียอดขายเป็นบวกค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะคะของ Tesco Lotus ตอนนี้นะคะ ถ้าไปดูกำไรนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็ลดลงไปกว่า 90% นะคะในช่วงครึ่งปีแรกนะคะถ้าเทียบเป็นเม็ดเงินนะคะก็คือประมาณ 48,000 ล้านบาทนะคะแต่ปีที่แล้วนะคะตัวเลขก็คืออยู่ที่ 83,200 ล้านบาท สัปดาห์ที่แล้วมีการถามผู้ประกอบการก็คือผู้บริหารของ Tesco Lotus ในไทยเหมือนกันนะคะว่าจะมีเรื่องของการขายกิจการหรือเปล่านะคะแต่ว่าทางบริษัทก็ยังปฏิเสธในเรื่องนี้อยู่นะคะโดยบอกว่าเป็นการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศ เช่นเดียวกันนะคะที่อังกฤษนะคะเจอคุณเดฟเลวิสนะคะที่เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ที่จะมีการวางแผนต่อไปก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีการประกาศใดๆนะคะต่อธุรกิจในของ Tesco ในประเทศต่างๆนะคะแล้วก็ยืนยันค่ะแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ท้าทายกับบริษัท แต่ว่าตำแหน่งของธุรกิจยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่นะคะก็เรียกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากกว่าค่ะ